สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะคุณครูไก่ก็จะมา สอนเด็กๆในวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยคกันนะคะเอ๊ะประโยคเป็นยังไงนะคุณครูไก่ ประโยคคืออะไรประโยคก็คือการที่เรานำคำนะคะมาเรียงร้อยนะคะให้เป็นข้อความนะคะที่ สามารถสื่อสารนะคะสามารถสื่อสารให้ คนปลายทางเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เราพูดหรือผู้สนทนากับเราเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เราพูดหรือเป็นการเขียนนะคะสื่อสารให้คนที่อ่านนะคะสามารถเข้าใจในสิ่งที่เราพูดได้นะคะประโยคประโยคเป็นอย่างไรประโยคมีด้วยกันสามส่วนนะคะสามส่วนส่วนที่หนึ่งเลยคือประธานประธานคือผู้กระทำนะคะ ส่วนที่สองก็คือกริยากริยาก็คือผู้เอ่อกริยาก็คือ สิ่งที่เราแสดงอาการนั้นๆนะคะออกไปส่วนที่สามก็คือกรรมกรรมก็คือผู้ถูกกระทำ นะคะ ผู้กระทำประธานมีใครได้บ้างก็ครูไก่ คุณพ่อคุณแม่เด็กๆปู่ย่าตายายเพื่อนๆนะคะหรือแม้กระทั่งเอ่อสัตว์นะคะเป็นช้างม้าวัวควายได้ทั้งสิ้นนะคะกริยากริยามีอะไรบ้างนะคะการกระทำมีอะไรได้บ้างกินนอนเดินยืนนั่ง ร้องไห้ หัวเราะ นะคะการแต่งตัวการล้างรถการอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะการหยิบการจับเหล่านี้เป็นกริยาอาการทั้งสิ้นนะคะ ส่วนกรรมกรรมก็คือผู้ถูกกระทำ นะคะในสิ่งนั้นๆนะคะอย่างเช่นคุณครูไก่ยกตัวอย่าง ชาลีเตะฟุตบอลชาลีก็คือเป็นประธานเป็นผู้กระทำกระทำอะไรกระทำกริยา การเตะนะคะ เตะกับเตะอะไรล่ะเตะฟุตบอลฟุตบอลก็เป็นกรรมเพราะว่าถูกเตะนะคะเพราะว่าถูกเตะวันนี้คุณครูไก่มีตัวอย่างมาให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้นะคะเพื่อทำความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้นนะคะครูไก่ขออนุญาต ปรับกล้องนะคะปรับกล้องให้ เด็กๆได้เห็น ได้ชัดเจนนะคะ อ่ะ ดูนะคะอ่ะอย่างเช่นคำแรกคำว่าดีใจ ฟ้าดีใจได้ไปเที่ยวชาลีดีใจสอบได้ที่หนึ่งสุดาดีใจที่ครูชมนะคะเด็กๆจะเห็นว่าคุณครูไก่เนี่ย แยกสีไว้ให้ประธานสีเขียวกริยาสีแดงนะคะกรรมนะคะก็คือสีน้ำเงินนะคะอ่ะดู อันต่อไป ปลา แม่ซื้อปลา แก้วจับปลา มานีกินปลา สีเขียวแม่แก้วมานีนี่คือประธาน ประธานคือผู้กระทำ กระทำอย่างไร กระทำในการซื้อ กระทำในการจับ กระทำในการกิน กระทำกับอะไรล่ะ ก็ซื้อปลา จับปลา กินปลา นะคะ ปลาก็คือเป็นกรรม เพราะว่าถูกกระทำนะคะ อ่ะ ต่อไป อ่ะ โซ่ โซ่ กล้าถือโซ่ พ่อค้าขายโซ่ จิ๋วทาสีโซ่ นะคะ สีเขียว กล้า พ่อค้า จิ๋ว นี่คือประธาน คือผู้กระทำ กระทำอะไร กระทำในการถือ กระทำการขาย กระทำการทาสี กระทำกับใครกะ กระทำกับอะไร กระทำกับโซ่ไงนะคะ กล้าถือโซ่ นะคะ พ่อค้าขายโซ่ จิ๋วทาสีโซ่นะคะ วันนี้คุณครูไก่จะมีตัวอย่างของการบ้านมาให้เด็กๆดูนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามคุณครูไก่เลย บรรทัดแรกเราจะไม่ใช้ บรรทัดที่สองเราจะเขียนวันที่เราทำงานนะคะ วันอังคารที่สามพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ จงแต่งประโยคนี่คือคำสั่ง ข้อที่หนึ่ง คำว่าถือ แม่ถือแก้วน้ำ ข้อที่สอง ชู น้องชูดินสอ ข้อที่สาม ยา ภูผา ทายาที่ขา นะคะ อ่ะ สำหรับการบ้านวันนี้ก็จะสืบเนื่องมาจากเมื่อวันจันทร์ที่เราได้ทำ แบบฝึกในหน้าสิบห้าไปนะคะ คุณครูไก่จะให้เด็กๆเนี่ยเอาคำในลูกโป่งทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลย เด็กๆเลือกมาสามคำ หนึ่ง สอง สาม เลือกคำในลูกโป่งมาสามคำ แล้วก็มาเขียนเหมือนที่คุณครูไก่เขียนข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สามนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะ แต่เด็กๆจะต้องเอาคำนะคะ ในลูกโป่งนะคะ เอาคำในลูกโป่งมาเขียนนะคะ เขียนสวยๆ ดินสอแหลมๆ เขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งในไลน์ให้คุณครูลงอัลบั้มของตัวเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ในคลิปนี้ การแต่งประโยคไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูไก่เชื่อว่า ลูกๆของคุณครูไก่ทุกทุกคนทำได้ไม่ยากเลยเนาะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราก็จะมาเจอมาพบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การแต่งประโยคไม่ยากเลยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย